มาค่ะ วันนี้ จริงก็อยากอายนะคะ <laughs> เสื้อชั้นในค่ะ เสื้อชั้นในผู้หญิง ทีนี้ มันรัดเกินไป คืออ้วนว่างั้นเถอะ อย่าไปพูดดัง เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราว่าเขา เราก็อ้วนเหมือนกัน เขาก็เลยซื้อไอ้นี่มาให้ต่อให้นะคะนี่ เห็นไหมคะ มันจะมีขายตามร้านทั่วไปค่ะ สำหรับต่อ คนไหนมัน มันคับเกินไปก็จะต่อให้ตะขอมันยาวนะคะ ทีนี้ เขาเอาแค่สองตัวนี้ เขาไม่เอาหลายตัว ก็เลยตัดออกนะคะ ที่จริงมันมีทั้งตะขอตัวเมียกับตัวผู้ นี่นะคะ ถ้ามันยาวๆเนี่ยนะคะ เราก็เอาแค่นี้นะคะ มาต่อ นี่ค่ะ เสื้อชั้นในมันมีแค่สองนี้ มันก็เลยยาวไม่ได้ เราก็มาต่อนี่นะคะ ต่อต่อ มันก็ไม่ยากนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีจักรเราก็เย็บมือ แต่เย็บมือมันไม่ค่อยทนค่ะ เพราะว่าเสื้อชั้นในนี่มันแหม มันเป็นแรงอัดจากภายใน นี่เราก็จะเย็บตรงไปก่อนนะคะ เย็บตรง ให้มันอยู่ก่อน รับแก้ทุกชนิดค่ะ เอาหมดเสื้อนอกเสื้อใน เสื้อกันหนาว เสื้อยืด กางเกง หน้าหนาวก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนนี่ จะเยอะมากนะคะ ลืมบอกไปว่าเราเย็บเส้นตรงเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ แต่มันยังไม่ทนนะคะ ทีนี้เราจะมาซิกแซกเราก็ทำจับได้ซิกแซกเลย ที่จริงใช้มือก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีจักรก็ใช้มือทำเอา บางทีบางคนก็ทนใส่จนกิ่วเลยก็มีค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำได้ มีเวลาก็ทำค่ะ มันจะได้ใส่สบาย เพื่อสุขภาพด้วย รัดเกินไปก็เลือด อะไรมันหมุนเวียนไม่ค่อยดี อันนี้สำหรับผู้หญิงโดยตรงเลยนะคะนี่ผู้หญิง ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้อุ้ยซื้อใหม่ซื้อใหม่ มัน มันไม่ใช่สไตล์ เราสามารถแก้ได้แล้วก็แก้ค่ะ มีหลายคนนะคะที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่า ไม่มีเลย บางทีเราไม่เคยเห็น มาดามแก้แม้กระทั่งกางเกงในแต่กางเกงในนี้ต้องใหม่นะคะมาดามถึงจะแก้ให้ ถ้าเก่าๆแล้วก็ขอโทษ มาดามไม่แก้ให้นะคะถ้ากางเกงชั้นในเก่านี่ค่ะ มันก็จะยาวกว่าเดิมมาอีก กี่เซนติเมตรแล้วไม้บรรทัดมาวัดดูสิ เนี่ย มันอยู่แค่นี้นะคะโอ้ยยาวมาถึงสี่เซนติเมตร นี่ก็สบายละ เลือดไม่ห่อตัวละ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะใช้เวลาไม่กี่นาทีก็เสร็จ สำหรับ ขยาย ต้องเรียกขยายเนาะทำให้เสื้อชั้นในมันกว้างขึ้นนะคะ จะผิดกฎหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่า มันมันมันเป็นเรื่องจริงในชีวิตจริงของของคนนะคะของ คนทั้งหลาย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แก้เสื้อชั้นในของผู้หญิง ขอบคุณมากนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Madam Kapi Tanner สวัสดีค่ะ